โอเคครับสวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราจะมาเรียน การบัดกรีกันในงานโลหะแผ่นนะครับ วันนี้สิ่งแรกที่เราต้องรู้กันนะครับก็คือ เราต้องทำความเข้าใจ เราต้องมีวิธีการ จัดการการเตรียมการก่อน นะครับอันนี้คือเป็นหัวข้อสำคัญของการบัดกรีเลย นะครับโอเคนะครับอันนี้ครูมาเตรียมงานเตรียมเผาหัวแรงก่อนนะครับก็คือ หัวแรงแบบเผานะครับ อันอื่นเลยนะครับการบัดกรีแรกนะครับก็คือเราต้องรู้จักหัวแรงอันนี้ก็หัวแรง นะหัวแรงแบ่งออกเป็นสองชนิด นะครับก็คือหัวแรงไฟฟ้าเข้าใจป่ะ นะครับก็คือ หัวแรงไฟฟ้า บัดกรีโลหะแผ่นแบบนี้อันใหญ่ๆ มันมีหัวแรงบัดกรีไฟฟ้าใช่ไหมไอ้พวกอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าใช่ป่ะเล็กๆอ่ะนะครับอันนั้นก็เป็นหัวแรงเหมือนกันแต่เป็นหัวแรงเกี่ยวกับงานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับมันจะเล็กๆหน่อยแล้วก็บัดกรีนะครับเฉพาะที่เฉพาะงานของเขาแล้วก็อันนี้เป็นหัวแรงบัดกรี โลหะแผ่นแปรเป็นแบบเผา แบบเผาก็มีสองชนิดก็คือแบบเอาแก๊สเผากับถ่านเข้าใจปะถ่านถ่านถ่านเผาถ่านหุงข้าวอะปกติโอเคนะครับ อันอื่นเลย เราเตรียมงานเตรียมชิ้นงานนะเตรียมอุปกรณ์ของเรานะตะกั่วนะครับมีน้ำกรดนะครับ หลักแรกเลยนะครับก็คือเอากรดน้ำกรดนะครับเป็นกรดบัดกรีเป็นกรดเกลือ ไฮโดรโคลิกหรือกรดบัดกรีนะครับดังนั้นเวลาเปิดนะครับต้องเปิดด้วยความระมัดระวังค่อยๆเปิดเข้าใจไหมครับอันนี้เป็นของเก่านะคือ คือใช้แล้วมันมันจะมีประสิทธิภาพน้อยเพราะว่าได้เจือจางนะครับอันนี้เดี๋ยวครูจะผสมใหม่ให้เรา
การผสมอะไรครับ
นะครับ ก็หลักแรกนะครับภาชนะการใส่นะครับก็คือต้องเป็นพวกเซรามิก ต้องเป็นพวกแก้วเข้าใจไหมครับถึงจะ เก็บ อุปกรณ์เก็บกดอยู่โอเคไหมครับต่อมาเอาดูดูดูเลยนะครับดูเปิดค่อยๆเปิดนะเปิดปุ๊บ แล้วก็ค่อยเท ค่อยๆนะครับช้าๆนะครับค่อยเทประมาณนี้ แล้วก็ปิดเลยนี่ปิดเลยแล้วก็ เอาให้ห่างจากจากที่เราฝึกปฏิบัติ โอเคไหมครับได้เรียบร้อยแล้วก็ทำการเจือจาง นะเจือจางก็คือเอาเศษสังกะสี นะครับอันนี้นะครับเอาเศษพวกนี้นะครับ มาทำการเจือจางใส่ไป สักสามสี่อันนะใส่ ใส่ไป นะครับเพื่ออะไร เพื่อเจือจางกรดที่เราทำการบัดกรี นะเจือจางสักสักอันนะครับอันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะประมาณนี้ เทพอสมควรนะไม่ต้องไปเทเยอะนะครับพอประมาณสมควร นะครับ ก็ ให้มันเจือจาง เข้าใจไหมครับให้มันเจือจาง แล้วก็เอาภาชนะหรือ วัสดุที่จะมา มาทา ต้องเป็นภาชนะหรือวัสดุที่เป็นธรรมชาติ เข้าใจไหมครับห้ามเป็นพวกยางพวก อย่างอื่นไม้ไม้ก็ต้องเป็นไม้แบบธรรมชาติแบบไม้สดอย่างเงี้ยโอเคจะจะยาวหน่อย นะครับโอเคนะครับกฎนี้เจือจางแล้วอะไรแล้วมันก็ยังมีโทษอยู่ นะคือถ้าสูดดมมากๆจะวิงเวียนหัวก็จะทำให้เกิดอาการแบบอ้วกได้มากเข้ามากเข้ามากเข้าอาจจะเป็นลมหรือเสียชีวิตได้อันนี้นะครับเวลาบัดกรี นะลมต้องพัดผ่านแบบอากาศไหลเทแบบนี้โอเคนะครับโอเคนะ โอเคนะครับต่อมา เราก็รอให้ หัวแรงร้อนนะครับ แล้วก็เอาตะกั่ว มาเตรียมไว้นะครับตะกั่วนี้นะครับ มีอยู่สอง อ่าสอง สองตัวหมายความว่ามีรหัสห้าสิบ ห้าสิบเห็นไหมครับอ่าถือถือไว้ห้าสิบ ห้าสิบ หมายความว่าไง อันนี้นะเห็นไหมถูกต้องนะครับนี่นี่อันนี้ ห้าสิบคูณห้าสิบนะ เห็นไหมครับห้าสิบคูณห้าสิบ ไอไอไอธาตุหรือที่ที่ผสมทำแท่งตะกั่วเนี่ยคือตะกั่วก่อนตะกั่วก่อนห้าสิบ แล้วก็ดีบุกห้าสิบเข้าใจปะ แล้วก็ถ้าถ้ามันเป็นสี่สิบ หกสิบก็คือตะกั่ว สี่สิบดีบุกหกสิบอันนี้ก็คืออยู่ที่เราซื้อ ตะกั่วแท่งตรงนี้ขึ้นมานะเราก็ต้องดูก่อนว่างานที่เราจะบัดกรีอะไร นะบัดกรีพวกพวกไอ้หม้อน้ำรถยนต์อะไรเนี่ย หรืออุปกรณ์ของในระบบของรถยนต์เนี่ยก็ต้องมีความจำเป็นอย่างยิ่งเข้าใจไหมเมื่อก่อนสมัยก่อนก็คือเอาไปบัดกรีหม้อก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยแต่มัน จากการคำนวณแล้ววิเคราะห์แล้ววิจัยแล้วมันเกิดอันตรายนะก็คือต้มน้ำแล้วก็ทำให้คนเกิดมะเร็งก่อเกิดมะเร็งอะไรเนี่ยดังนั้นยุคนี้สมัยนี้เขาพวกนี้เขาไม่ไม่เอาละเป็นการเชื่อมอย่างอื่นละเชื่อมมาก้อนเชื่อมติ๊กมิกอะไรก็ว่ากันไปโอเคนะครับ ดังนั้น ดังนั้นเรารู้ละคุณสมบัติของตะกั่วโทษ ข้อดีข้อเสียแล้วนะครับโอเคนะครับดังนั้นมาลองลองความร้อนเลยโอเคนะเดี๋ยวครู ทดสอบ ว่าร้อนร้อนหรือเปล่านะเดี๋ยวอันชิ้นชิ้นงานไหนอันไหน อันนี้ก็ยังยังนะครับร้อนถ้าร้อนนะครับมันมันมันจะ หลอมละลายเลยนะเดี๋ยวดูอันใหม่ ยังนะครับอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคนะครับ อันนี้เราก็มาดู ดู อ่า ที่เราจะบัดกรีก็คือบริเวณนี้ นะครับบริเวณนี้ ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็ ถ้าถ้าวางเนี้ยก็คือครูเอาไม้มาเนี่ย มาลองก็คือให้เราใช้ไอ้ตรงมุมเนี่ย ให้เกิดประโยชน์ เข้าใจปะถ้าเรียบๆเลยเนี่ยมันจะไอ้นี่เราเรามีแรงที่จะกดอะไรได้ เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวเอา เอาน้ำยาบัดกรีมาทา นะน้ำยาบัดกรีมาทาให้ทาตรงไหนอันนี้นี่ยังไม่ทาน้ำน้ำยาบัดเอ้น้ำกรดนะครับ ก็คือมาทาตรงนี้บริเวณนี้ ให้มันเข้าไปในซอก เข้าใจปะเข้าไปในซอกซอกตรงบริเวณตรงตรงที่เราจะบัดกรีเข้าใจไหมครับ ถ้าถ้าเราไม่ทา บัดกรี ไม่ได้บัดกรีไม่ติด เข้าใจปะ ดังนั้นต้องทาคุณสมบัติของการใช้ น้ำกรดนะครับก็คือขจัดคราบสิ่งสกปรกตรงเนี้ย ให้มันสะอาดให้มันพร้อมที่จะบัดกรี เข้าใจปะนะครับถ้าเป็นงานอิเล็กทรอนิกส์มันก็มีน้ำยาน้ำยาใช่ไหมตรงเคลือบตรงตะกั่วเห็นไหมครับอันนั้นคือถ้าถ้าเราเรียนมานะไฟฟ้าอิเล็กเบื้องต้นนะครับดังนั้นจุ่มนะครับอันนี้น่าจะเจือจางแล้ว คนไปแล้วก็มาทาบริเวณตรงนี้นะ ลูดไป ทาไปไม่ต้องทายาวตลอด พอประมาณสักนิ้วนิ้วครึ่งประมาณนี้พอ เพราะว่าพวกนี้มันเจือจาง นะเจือจางแล้วก็ จะ ละลายหายไวเข้าใจไหมครับแล้วก็เอา เอาตะกัวเนี่ยเนี่ยตะกัว อ่าตะกัวของเรานะ เสร็จปุ๊บเอาหัวแรงหยิบหัวแรงให้ครูหน่อย อ่าได้แล้วนะนะได้หัวแรงปุ๊บ มาใกล้เลย นี่นะครับอันนี้แบบผิดนะดูดูก่อนนะครับ ถ้า ถ้าเอาเอาเผา ดูดูดูโรยแนวนะอันนี้นี่สังเกตได้นะ ถ้าถ้าเป็นขุยแบบนี้ แล้วมันมี เม็ดเม็ดฟองอากาศแบบนี้แสดงว่า ความใช่ความความ ความร้อนยังไม่ถึง เข้าใจไหมครับก็คือ การ การจะบัดกรีนะครับเวลาแตะ ตะกั่วเนี่ยจะเป็นลักษณะใสๆเลย นะครับอ่าเดี๋ยวดูเห็นแต่แต่ครูมาแตะไว้เพราะเพื่อเพื่อที่จะยึดเดี๋ยวยึดให้มันแน่นก่อนเข้าใจปะอันนี้แล้วก็เดี๋ยวครูก็จะมาบัดกรียาวตรงนี้มานะครับก็ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับก็เดี๋ยวเราบัดกรีเสร็จปุ๊บยาวมาแล้วก็มาแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือให้มันร้อนจี้ไปแล้วก็อัดเข้าไป นะครับอ่ะก็มาทาทาใหม่เพราะว่ามันจางไปแล้ว ทา ทาไป โอเคนะครับเสร็จปุ๊บเอาหัวใหม่ อ่ะหัวแรง มันค่อยๆค่อยๆร้อนนะครับ
มันกดไงมันละลาย
ยังไม่ร้อนยังไม่ร้อน
มันไม่ร้อนเลยจ้ะ
นี่ถึงเพราะเพราะเพราะมันค่อยๆ
ไม่ได้อยู่ ได้อยู่นี่หว่า
อ่า โอเคนะแล้วก็เลื่อนเลื่อนมา โอเคนะครับอ่าโอเคนะครับ อยู่ อยู่กับที่อยู่อยู่กับที่นะครับ แล้วค่อยๆเลื่อนมา ค่อยๆเลื่อนมา เลื่อนมา เลื่อนมานะครับอันนี้อันนี้มันเป็นก็หลบออกไปก่อน รูดออกไปก่อน ค่อยๆเลื่อนนะค่อยๆเลื่อนนะครับค่อยๆเลื่อน เลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา มาเลื่อนมาปึ๊บก็หยุดก่อนนะครับหยุดก่อน แล้วก็เอาออก เข้าใจไหมแล้วก็เผา รอเผา อันนี้มันก็จะติดอันนี้ไม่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 ซีเรียสนะครับเดี๋ยวเราก็เอาเอาหัวแรงมามาลูบไอ้บริเวณอย่าอย่าดงรอยแนวนะ อย่าดงรอยแนววะ เอามาเอา อันใหม่นะอันนี้เนี่ยเราก็เออ อันนี้ อันใหม่อันใหม่อะอันใหม่อะ อันนี้นะครับแล้วก็ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยออกอะดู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 แล้วเนี่ยเนี่ยออกอะอันนี้คือโอเค เนี่ย รูดรูดออกมาน้ำลงหายออกมาอันนี้ อันนั้นตะกั่วน้อยๆเลยอันนี้โอเคเนี่ยได้
อันนี้เริ่มไม่โอเค
อ่า อ่าอันนี้ทำเป็นน้อยๆนะครับแล้วก็วางวางไว้ก่อนเพื่อเอาความร้อนมันก่อน เสร็จปุ๊บนะครับอันนี้นี่แล้วก็มาแต่งค้อนเอาค้อนให้ครูหน่อยให้ค้อนค้อนพลาสติกอ่ะ อันนี้นะแล้วก็เดี๋ยวมามาแต่งอันนี้มันมันมันห่างไป ก็ เคาะ ให้มีความให้มีช่องว่างน้อยที่สุดนะดี อย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปแล้วแต่เรามือเรากดอย่างนี้ เข้าใจไหม เราก็คว่ำอย่างนี้ก็ได้ คว่ำนี้ปุ๊บแต่มือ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 หนึ่งอย่างนี้ เข้าใจไหม
ครับ
เอาน้ำกรดมาทาบริเวณที่จะบัดกรี มานี้นะเสร็จ เอาเสร็จปุ๊บก็ เอาเศษเศษก็ได้ มาวางข้างๆก่อนเอาหัวแรงที่ที่หัวร้อนร้อนเมื่อกี้
หัวแรงแอฟริกา
อ่า มาเดี๋ยวดูดูดู มาจี้ไป
แม่งหายร้อนแล้ว กูดมได้คืนนี้แหละ
โอเคนะครับ ตรงบริเวณนี้หยุดก่อนนะครับช้าๆแล้วก็เลื่อนมา ค่อยเลื่อนมา เอียงเอียงให้โน้มโน้มตัวเอียงมา มันจะไหลไหลไปตามเนื้อเนื้อโลหะเนื้อไอ้ ที่เราทำน้ำน้ำกรดอะค่อยๆช้าๆเรื่อยๆเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา
เฮ้ยปิดละ
อ่า หยุดหยุดอยู่ก็อยู่ก่อนเพราะเราทาแค่นี้น้ำกรดนะครับแล้วก็ยก เข้าใจปะ
ครับ
แล้วก็นี่ก็ไปไปเผา อันนี้โทษทีนะอันเนี้ยเนี่ย มันสีสีตะกั่วใช่ไหมครับอันเนี้ย ความร้อนมันจะไม่เข้าถึงไอ้ทองแดงนะครับก็คือให้เราทำความสะอาดเราทำความสะอาดให้เห็นทองแดงก่อน มันจะไปไวเทคนิควิธี นะครับอ่าใช้ตะไบ ตะไบเนี่ย นะมามามาถูขัดตรงนี้ก่อน ให้ให้เห็นให้เห็นทองแดง ให้เห็นทองแดง เนี่ยมันจะไปไวเนี่ยให้เห็นทองแดงสักนิดหนึ่ง นะครับแล้วไปเผาอันนี้คือแบบหัวเผานะครับ แบบแบบ อ่าแบบ ไฟฟ้าก็เหมือนกันนะครับมันก็จะร้อนเนี้ยร้อน เห็นครับร้อน แล้วก็มาเอามาบัดกรีตรงนี้นะครับก็ก่อนที่บัดกรีก็ ดัดทรงให้ได้ก่อนอันนี้เดี๋ยวครูบัดกรีที่ที่ได้ก่อนคือส่วนส่วนส่วนนี้นะ ก็มาทา มาทาบริเวณนี้ เสร็จปุ๊บก็เอา ตะกั่วมาวางใกล้ๆก็ได้
เกือบหยิบอันนี้อะ
เสร็จปุ๊บก็ จิ้มไป บิดหน่อยนะจี้ไป ปึ๊บ ให้มันหลอม หลอมเราเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา เห็นปะ อันนี้ไอ้นู้นมันจะจะง่ายกว่าเพราะมันเป็นปากแบนๆอันนี้จะยากอันนี้ครูสาธิตให้ดูเข้าใจไหมครับเป็นระบบไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าอันนี้เป็นไฟฟ้า
แล้วใช้อันนี้ทำได้ไหม
เข้าใจไหมครูมาให้ดูเป็นไฟฟ้านะครับ ต้องไปแต่งหัวก่อนถ้าอย่างเงี้ยสวยโอเคเลยนะครับก็เดี๋ยวเอามาให้จบเลย มา บัดกรี ตะกัว อันนี้เรามามางี้นะ เดี๋ยวครูทายาวเลยครับ ยาว
หายละ
อันที่เอาอันร้อนๆมา
ปรีออก เต็มเช็คดิเอานิ้วมา จามยังห่างอยู่เลยนะ
ห่างไหม
มันห่างกันไกลกันในการ
อ่าเดี๋ยวครูจุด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 เดียวก่อน เอาจุดหนึ่งก่อน อ่ะเป็นจุดก่อน มา เดี๋ยวนะเอาจุดจุดแรกก่อนนะ จุดหนึ่งก่อนนะเอาติดก่อนจุดเป็นจุด
หอยนะ
จุดที่
ร้อนแล้วไม่นั่นเลย
เราเราไม่เคลื่อนแค่นี้พอจุดจุดหนึ่งก่อน เข้าใจปะแล้วก็เดี๋ยว ไปเคาะ ตีขึ้นรูปก่อนนะครับอันนี้ก็เก็บตะกั่วที่ค้างๆ ช้าๆเลื่อนมา อันนี้ลองเติมดิเติมได้ไหม เอาได้อยู่ได้อยู่
พวกโกยามอยู่
ช้าๆค่อยเลื่อนมาค่อยเลื่อนมา มาอันนี้อันนี้เราก็ออกไป มานี่ เรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวให้เย็นก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเคาะอ่ะเย็นก่อน เคาะนี่นะเคาะเคาะ เห็นไหม เอาเนี้ยเป็นอันเนี้ยมาบีบมากดตรงเนี้ย เข้าใจปะมันจะง่าย แล้วก็มา เห็นนะแล้วก็ มาเติม ตรงนี้ หมดยังมายังเผาร้อนยัง น่าจะโอเคแล้ว นะครับก็ให้ให้เย็น อันนี้ก็ โอเคครับอันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคนะหนึ่ง สองเดี๋ยวเราก็มา ทำทรงก่อนเข้าใจปะทำทรงให้มัน ให้มันเสมอแบบเกยตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็สามแล้วก็ทำแล้วก็สี่โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำด้ามกันตรงนี้กันโอเคนะครับโอเคนะครับทุกคนอ้าวทั้งหมดเชิญ ผมครับผม